ก้าวออกจากจุดเดิม ไปสู่จุดใหม่ ชีวิตจำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง หลายคนรู้สึกว่าชีวิตจำเป็นที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลง แต่ไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองอยากจะมีชีวิตที่พัฒนาขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่ให้ความสัมพันธ์ส่วนตัวกับบุคคลอื่นดีขึ้น มันต้องทำยังไง หลายครั้งเรารู้สึกวิตกกังวลกับความสัมพันธ์ที่แย่ลง หลายครั้งเรารู้สึกวิตกกังวลกับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า โอ้ ชีวิตนี้มันช่าง ไม่ลื่นลมซะจริงๆเลย เราอยากจะเปลี่ยนแปลงมัน แต่เราไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เมื่อผมใคร่ครวญสิ่งเหล่านี้ ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในตลอดชีวิตของผม เมื่อผมอยากจะก้าวไปในอีก step หนึ่ง เมื่อผมอยากจะดำเนินชีวิต ที่พัฒนาขึ้นอีก step หนึ่ง หรืออยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งใด ผมเริ่มต้นจากการเปลี่ยนความคิดก่อน ดังนั้นครับเพื่อนๆครับ การเริ่มต้นจากการเปลี่ยนความคิดคือการที่เรารู้ก่อนว่าตอนนี้เราคิดอะไรอยู่ เราประเมินสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่ในรูปแบบไหน เรากำลังคิด เรากำลังมีทัศนคติแบบไหนในสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ในสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ แล้วเมื่อเราคิดได้แล้ว เรารู้ได้แล้วว่าสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ตอนนี้คือเป็นยังไง แล้วเรารู้อีกนะครับ เราต้องคิดต่อไปอีกว่าเราอยากจะเป็นยังไง เราต้องเปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนความคิดนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก การเปลี่ยนความคิดคือการคิดใหม่ทำวิธีการใหม่ที่จะ ก้าวออกจากจุดเดิม ไปสู่จุดใหม่ ที่เราวางแผนไว้ที่เราตั้งเป้าหมายไว้ที่เราอยากจะเป็นไป ไม่ว่าจุดใหม่นั้นคือความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับบุคคลรอบข้าง ไม่ว่าจุดใหม่นั้นจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในครอบครัว ไม่ว่าจุดใหม่นั้นจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจุดใหม่นั้นจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ ไม่ว่าจุดใหม่นั้นจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจที่ดีขึ้น ทุกคนครับ จุดเริ่มต้นของการที่เราจะเปลี่ยนแปลงได้ คือเราต้องเปลี่ยนความคิดของเราก่อน ถ้าความคิดของเรายังเป็นความคิดในแง่ลบ ไม่เป็นความคิดในเชิงบวก โอ้ ผมว่าการก้าวไปพัฒนานี่มันจะเป็นเรื่องที่ ยากนะครับสำหรับประสบการณ์ของผม ดังนั้นเองครับเพื่อนๆครับ ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับในชีวิต ต้องเปลี่ยนที่ความคิดก่อนเสมอ เพราะว่าการเปลี่ยนความคิด จะสร้างสิ่งใหม่เกิดขึ้น ความคิดใหม่นั้นจะนำพาคุณไปสู่จุดที่คุณต้องการจะไปถึง แล้วพบกันครับที่จุดสูงสุดของความสำเร็จ ผมคุณชาย พงษ์ศักดิ์สร้างถิ่น สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้และคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ แบ่งปันให้กับคนที่คุณรักครับ แชร์ออกไปนะครับ และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปที่ผมจะทำต่อไป และแน่นอนครับ ทุกการกดที่ท่านกดให้ผม มันเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยทีเดียว ขอบคุณและสวัสดีครับ